ครับพอดีผมจองผ่านออนไลน์เมื่อเช้านี่เองนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาตั๋วก่อนนะ โอเคผมได้ตั๋วมาแล้วนะ 8A หนึ่งครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ แถวพิษณุโลกนะครับ สมบัติทัวร์แวะให้ทานอาหารก่อนเดี๋ยวเราต้องเอา ตั๋วนะครับ ไปแลกอาหารนะครับ มีที่ทานอาหารนะครับ มีอาหารอย่างเดียวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะเพราะอากาศมันหนาวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ อร่อยอยู่นะ อยู่ของฝาก แม่สุรีนะครับ น่าจะอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะ นี่ก็มีรถมาจอดเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของสมบัติทัวร์น่าจะสมบัติทัวร์หมดนะครับ ตอนนี้เวลา ตีหนึ่ง 15 นาทีนะครับ รถคันที่ผมมาคือคันนี้เลย นี้เดี๋ยวผมต้องหารถต่อเข้าเมืองนะ น่าจะเป็นแท็กซี่นะครับ ทีนี้ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะครับ อากาศหนาวมากครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:48 นะครับ เมื่อกี้ตอนวัด ตอน จอดลงรถ 15 องศานะครับ